คุณผู้ชมไปดูที่เชียงใหม่กันหน่อยนะคะมีชายวัย 24 ปีคนหนึ่งค่ะบุกเดี่ยวเข้าไปในธนาคารยื่นกระดาษให้กับพนักงานบอกเงียบๆผมมีปืนส่งเงินมาพนักงานก็ตกใจนะคะแล้วเขาก็อาศัยจังหวะที่พนักงานตกใจเนี่ย
อืม
ปีนข้ามเคาน์เตอร์มาแล้วก็เปิดลิ้นชักเนี่ยค่ะเอื้อมมือมาเปิดลิ้นชักแล้วก็หยิบเงินไปเลยได้เงินสดไปเนี่ย
ครับ
19,560 บาทนะคะโดยธนาคารเนี่ยเป็นธนาคารไทยพาณิชย์สาขาถนนโชตนาขาเข้าเมืองเชียงใหม่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นถ้าดูเวลาตามกล้องวงจรปิดก็คือบ่าย 3:25 นาทีเป็นเวลาที่ธนาคารเนี่ยใกล้จะปิดแล้วนะคะทีนี้จังหวะที่เขาจะวิ่งออกไปเนี่ยทางรปภ.ของธนาคารก็พยายามที่จะกันตัวเอาไว้พยายามจะต่อสู้นะคะแต่ผู้ชายคนนี้พูดกับยามบอกว่าผมมาปล้นไม่ต้องการทำร้ายใครเปิดประตูให้ผมแล้วทำมือกุมกระเป๋าเหมือนแบบหยิบปืนมาด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
ทางรปภ.ก็เลยต้องเปิดประตูให้ออกไปนะคะแต่อย่างที่เราเคยอ่านข่าวกันมานั่นแหละค่ะปล้นร้านทองก็ดีปล้นธนาคารก็ดีไม่เคยรอดสักรายนะคะ3 ชั่วโมงครึ่งผ่านไปตำรวจจับตัวได้แล้วค่ะชื่อนายกสิกรวงนครหรือในมิวนะคะ ไปเนี่ยเจอของกลางทั้งกระเป๋าสะพายคอนเวิร์สสีขาวที่ใช้ก่อเหตุเงินสดจำนวนหนึ่งแต่ว่าไม่ครบจำนวนที่ได้ไปนะคะซึ่งผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงๆค่ะ
เขียนว่ายังไงเอาชัดๆอีกที
เขียนว่า ผมมาปล้น
ผมมาปล้นแล้วยังไงต่อ
ผมมีปืน
ผมมีปืนแล้วยังไงต่อ
แค่นี้ครับ
ไม่ใช่มีอีกนิดนึง ผมมาปล้นผมมีปืน
ครับส่งเงินมา
ส่งเงินมาแล้วก็ยังไง แต่ส่งเสียงดัง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ครับอันนั้นเป็นข้อความเราเขียนจาก ลายมือเราเองเนาะตอนไปถึงธนาคารเนาะ อันนี้เป็นเงินที่ได้จากการ ไปก่อเหตุมาใช่ไหมครับ อันนี้เหลืออยู่บางส่วน
ครับ
แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งนี่
อืม
เขาบอกว่าสาเหตุการก่อเหตุก็คือทำงานอยู่กรุงเทพติดคือหมายถึงว่าติดสถานการณ์โควิดก็เลยกลับมาอยู่บ้านแล้วอยากได้เงินไปใช้หนี้และส่งให้แฟน
ครับ อ๋อ
ขี่รถผ่านธนาคารเฉยๆอยู่ๆก็เกิดอารมณ์ชั่ววูบปล้นธนาคารดีกว่าจอดรถแล้วก็ข้ามถนนมาปล้นเลย
สุดท้ายหมดอนาคตเลย
เข้าคุกเลยนะคะ
นะฮะ